ดาเอ็นโดรฟิน อัปเดตเรื่องลูก ยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงสำหรับนักร้องสาวเสียงทรงพลัง ดาธนิดา หรือดาเอ็นโดรฟินกับสามีแรปเปอร์เดนนิสไทคูน ซึ่งเมื่อช่วงวันคล้ายวันเกิดของดา เจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆแห่ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก บอกเลยว่าหลายๆคนแอบตื่นเต้นแทน ล่าสุดดาเดนนิสก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องลูกในท้อง โดยตอนนี้ดาอยู่ในช่วงตั้งครรภ์ลูกคนแรก 6 เดือน ซึ่งที่ผ่านมาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร บางคนอาจจะมองว่าดาอ้วนขึ้น แต่แท้จริงแล้วคือท้องลูกคนแรกอยู่ ปัจจุบันนั้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ 7 กิโลกรัม ไม่มีอาการแพ้ท้องใดๆเลย ไม่อยากรับประทานอะไรเป็นพิเศษด้วย ลูกคนนี้ใช้วิธีธรรมชาติ ซึ่งยังขอไม่เปิดเผยเรื่องเพศ อยากให้หลายๆคนเล่นเกมทายชื่อกันไปก่อน ส่วนตัวไม่ว่าเพศไหนก็อยากได้ทั้งนั้น ตั้งใจอยากมีลูกทั้งหมด 3 คน แต่ต้องรอดูสุขภาพในอนาคตอีกที ด้านเดนิสเองก็พร้อมมากกับการเป็นคุณพ่อ โดยมีกำหนดคลอดในช่วงมกราคมปีหน้า มารอลุ้นกันว่า ดาเดนิสจะได้ลูกชายหรือลูกสาว รอเจอแล้วนะเบบี